สวัสดีครับวันนี้เซลล์มันแก้วนะครับ พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้า D-Max 1.9 S 2 คันนี้นะครับ Cab 4นะครับ แต่งรอๆแบบนี้โดนใจวัยรุ่นจับจับแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อท่อโหลดนะครับ อยากดูคลิปเต็มรูปเต็มนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube TikTok นะครับ มันแก้วรถยนต์มือ 2 นะครับ แต่ถ้าท่านใดสนใจนะครับวูวามโทรมาเลยด้านล่างนะครับ 064-690-0909 นะครับ วันนี้ดู 2 คันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปเต็มครับผม
That ass, twerk, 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 twerk that shit. That ass, that ass, twerk, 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 twerk that shit, twerk that shit. All my friends trap, serve the pack. We boss bitches. Fuck 12, fuck them cats, fuck stitches. What you see is what you get. Peep that.